มาแล้วนะครับผมกับ All New Camry นะครับ TOYOTA Camry 2.5 Hybrid Premium คันนี้ท็อปสุดป้ายสุดตารางแล้วนะครับ ปี 2020 สีดำสนิทแบบนี้โคตรสวยนะครับ พี่ๆ ใครหาอยู่นะไม่ควรพลาดเลยนะครับผมตัวท็อปสุดป้ายสุดตารางนะครับผมฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000นะครับผม 15,000 เท่านั้นเองนะครับ ใครไม่อยากพลาดนะครับ ดูต่อคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ รถสวยๆแบบนี้รอพี่ๆอยู่นะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับ ผมวันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับฟิล์มเพชรยนต์ รถมือ 2 คุณภาพดีนึกถึงรถมือ 2 ดีๆ ก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้นะผมมีรถที่เรียกได้ว่าเข้าใหม่มาให้พี่ๆรับชมกันแล้วกันนะครับผมกับท็อปสุดในรุ่นคันนี้นะครับผม Toyota นะครับผม Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับปี 2020 นะครับสีดำสนิทแบบนี้สวยมากเลยตัวท็อปสุดป้ายสุดตารางแล้วนะครับใครที่หารถหรูสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานไว้ขับขี่เนี่ย นั้นคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับผมสวยงามมากจริงๆนะครับมีเข้ามาเรียกได้ว่าไม่เยอะด้วยนะครับสำหรับ Hybrid Premium นะบอกได้เลยว่าสวยคุ้มค่าน่าใช้งานนะครับผมคันนี้ราคาเต็มตั้งขายของเขานะครับอยู่ที่ 929,000 บาทนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 บาทเท่านั้นนะครับผมใครหาอยู่นะไม่ควรพลาดเลยนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 150,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคันนี้วิ่งไปเฉลี่ยอัตราการวิ่งต่อปีเนี่ยอยู่ประมาณ 30,000 โลนะครับผมใครหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดนะครับเดี๋ยวผมพามารับชมดีกว่าว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมกับ All New Hybrid นะครับผม Camry เครื่องยนต์เบนซินผสมไฟฟ้าคันนี้นะครับผมมีอะไรน่าสนใจบ้างมาเริ่มกันเลยนะครับด้านหน้าเป็นไฟแบบ โปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ LED แบบ Daytime Running Light นะครับเป็นเส้นๆแบบ3ขีดแบบนี้นะครับผมสวยงามมากนะครับด้านหน้าเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าคมสวยเลยนะครับผมกระจังหน้ากันชนด้านหน้านะครับผมสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับพี่ๆดูมีนะครับผมเรื่องของเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับด้านหน้านะแล้วก็ โลโก้โตโยต้านะครับ นี่ เขาจะเป็นเรดาร์นะโลโก้อันนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปนะครับเท่านั้นที่จะมีนะครับตัว 2.5 Hybrid Premium เท่านั้นตัว Premium ก็จะไม่มีนะครับผมเป็นเรดาร์นะครับ Toyota Sensing มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับกระจังด้านหน้าเนี่ย คมสวยเลยนะครับเป็นแบบว่าสีโครเมียมตัดสีดำนะครับ ทะเบียนได้เป็น9กไก่ออ่างนะครับ6722นะครับได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกคู่ล่างมีให้นะครับผมสวยงามทุกจุดเลยนะครับรอยต่อรถแนบสนิทแน่นอน เสียงใสๆแบบนี้ตัวซุ้มล้อนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมของเขาเนี่ยคมสวยเลยและฝากระโปรงพี่ดูนะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะครับ ฝาโปร่งเดิมแท้เสียงใสๆแบบนี้นะพี่นะครับ สวยงามมากนะครับล้อนะครับผมเป็นแม็กอัลลอยนะครับผมแบบนี้นะครับดิสเบรกทั้ง 4 ล้อมี ABS กระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA มีให้หมดนะครับ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ ไฟด้านหน้าเปิดเองอัตโนมัติ โอ้โห เรียกได้ว่าล้ำเลยคันนี้นะครับผมยางเนี่ยรัดมาให้เป็นยางดันลอปปี 2024 แล้วเรียบร้อยพี่ๆดูนะครับ ผมยางเนี่ยปี 2024 นะนี่ 2024 เป็นยางดันลอปนี่ครับ SP Sport นะครับผมนี่โคตรสวยนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้แม็กเดิมโรงงานเนาะนะครับซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยใสๆเลยนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อใสๆมาร์คโช้คอัพสีเดิมทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนรอยต่อรถแนบสนิทแบบนี้นะครับมีสัญลักษณ์โลโก้ไฮบริดตรงนี้ด้วยนะครับด้านข้างนะกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับ โหเป็นเหมาะสำหรับพี่ๆนะใครหารถหรูสไตล์ผู้บริหารอยู่นะไม่ควรพลาดเลยสำหรับ All New Cam Hybrid Camry คันนี้นะกระจกเนี่ยโอ้โหเดิมแท้แน่นอนนะครับผม แล้วก็ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันภาษีพรบต่อให้หมดนะครับผม สวยงามมากนะ ร่องรอยผิวพรรณของเขาด้านข้างรถนะครับมือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำแล้วก็คิ้วขอบกระจกของเขาเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะพี่ๆสังเกตนะตัดสีโครเมียมมาแบบนี้สวยมากดีไซน์ลวดลายของเขาเนี่ยสวยสุดๆนะครับติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันด้วยนะครับมี Toyota Auto Alarm ตรงนี้นะครับกระจกเดิมแท้ Toyota แบบนี้เลยนะ คันนี้รถประวัติศูนย์นะครับเช็คระยะทุกหมื่นกิโลนะครับบอกได้เลยว่าประวัติเนี่ยเช็คได้หมดนะครับย้อนหลังได้หมดเลยประวัติเคยเป็นรถอะไรรถมือเดียวใช้งานน้อยมากคันนี้นะครับผมน่าสนใจมากนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับรอยเรื่องของ ตะเข็บเม็ดอาร์ครอย spot นี่ครับโครงสร้างเป็นไงนะครับพี่ๆดู รอย spot เนี่ยต้องสวยแบบนี้นะพี่ๆรอย spot เม็ดอาร์คแสดงว่าอะไรถ้ารอย spot กลมแบบนี้นะครับแสดงว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมานะครับนี่แบบนี้เลยนะครับน็อตเสา A นะครับพี่ๆดูน็อตเสา A ไม่เคยขยับขันไขเลยนะครับนี่ เดิมแท้จากศูนย์หมดเลยนะ นี่ บันไดนี่ครับฝั่งที่เหยียบนะครับคิ้วสันตัวคมๆแบบนี้มีปั๊มแคมรี่มาให้แบบนี้ด้วยนะครับผมฝาประตูเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าหุ้มหนังบุหนังมาอย่างดีนะครับนี่ บุหนังมาอย่างดีมีลำโพงให้มีเส้นคิ้วแบบนี้สีเงินนะครับตัดโคตรสวยเลยนะครับ คิ้วสันเหลี่ยมผิวพรรณของเขาเนี่ยสวยงามหมดนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างเนาะนะครับแล้วก็นี่ เรื่องของน็อตเสาบีนะครับไม่เคยขันไม่เคยขยับสีเดียวกับตัว body รถเลยนะครับแล้วก็แผ่นเพจตรงนี้นะครับโอ้โหเป็นเรืองแสงสีน้ำเงินด้วยนะ แผ่นเพจตรงนี้เช็คกับสำเนาเล่มต้องตรงกันนะครับเลขโมเดลเลขตัวเครื่องเลขตัวถังอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับยางอะไหล่มีให้หมดครบแล้วเรียบร้อยนะครับ น็อตเบ้ากรประตูนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์มกอยู่ครบชัดเจนนะครับแบบนี้เลยนะ มีซันรูฟนะตัวนี้มีซันรูฟนะบนหลังคาเนี่ยมีซันรูฟนะนี่สวยงามมากนะครับหลังคาซันรูฟเรียบร้อยแล้วภายในเป็นสีดำนะครับทรงกึ่งสปอร์ตมานิดนึงแล้วนะครับสำหรับปี 20 นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะครับ คันนี้ฝาประตูนะครับสวยงามนะครับฝาประตูเดิมแน่นอนมีม่านมาให้ด้านหลังนะม่านก็ยังเป็นดึงแบบ manual อยู่นะครับดึงเกี่ยวแบบ manual อยู่เนาะนะครับลำโพงกระจกเนี่ยไฟฟ้าทั้ง4บานเลยปรับพับไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับคิ้วสันเหลี่ยมตัวรอยต่อรอยขอบรถนี่ครับสีเนี่ยลูบไปเนี่ยไม่เป็นเปลือกผิวส้มนะสีเนี่ยไม่เคยทำมานะครับสีไม่เคยทำมาเลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ครอย spot นะครับผมรอยคีบ robot มีอยู่ครบให้เห็นพี่ๆดู นะครับแสดงว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้มาแน่นอนนะครับพี่บอกเลยว่าถ้า ซื้อรถกับผมไปแล้ว หรือว่าออกรถกับผมไปแล้วเนี่ยตรวจเช็คเจอว่ารถมีการชนหนักมาพลิกคว่ำมาจมน้ำมากับสีมากอไม้มานะครับ ผมยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะครับ ถ้ารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะภายในเนี่ยเป็นเบาะหนัง นี่สีดำแบบนี้ นี่หัวหมอนใหญ่ๆแบบนี้นั่งโคตรสบายสไตล์ผู้บริหารนี่ครับมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้านหลัง2จุดนะครับแล้วก็ช่องแอร์ด้านหลัง2ช่องพร้อม ช่องเสียบ USB นะครับชาร์จไฟอีก2ช่องนะครับที่วางแขนตรงนี้โอ้โหล้ำมากล้ำอนาคตมากนะครับผม เรียกได้ว่าสวยงามแล้ว มีที่วางแก้วให้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ เรื่องของปรับเบาะด้านหลังนะครับมีให้นะเฉพาะตัวท็อปสุดเท่านั้นนะครับปรับเบาะด้านหลังนะครับ ปรับม่านปรับอะไรนะครับผมมีหมดเลยได้หมดเลยนะครับสำหรับ Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับ กล่องตรงนี้เชื่อมต่อกับด้านหลังเนาะที่วางแขนเนี่ยปรับได้หมดเลยปรับแอร์ปรับอะไรปรับได้หมดนะครับผม แบบนี้เลยมีม่านด้านหลังให้ครบแล้วภายในเนี่ยด้านบนเนี่ยเป็นสีเบจนะนี่แบบนี้เลยนี่มีซันรูฟให้นะครับผม เหมาะมากสำหรับใครที่อยากหารถหรูสไตล์ผู้บริหารไว้ขับขี่นะครับผม เนี่ยผมบอกได้เลยว่า <laughs> คุ้มค่าราคาแน่นอนกับราคาที่พี่จ่ายไปนะครับ 900,000 กว่าบาทนะครับรถเนี่ยเดิมสวยเลยแท้เลยนะครับเชื่อมือได้เลยนะครับ คันนี้แม็กเดิมขอบเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ นี่นะครับรอยต่อรถทุกอย่างเนี่ยแน่นเปี้ยนะครับผมตึงๆเลยแบบนี้เลยนะครับ สีเนี่ยไม่เคยทำมาเนี่ยบางๆแบบนี้นะครับผมฝาเติมน้ำมันนะครับผมอยู่ฝั่งทางด้านคนนั่งข้างคนขับเนาะแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเดิมแท้เลยสวยเลยนะครับผมแบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นไฟลาย guiding เป็นเส้นนะ LED Full LED ให้หมดแล้วนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับ โลโก้สัญลักษณ์ Hybrid Camry เนี่ยมีให้ด้านหลังเนาะ นะครับแล้วก็ไล่ฝ้าไล่อะไรนี่ครับผมด้านหลังเนี่ยมีกระจกมี ปั๊มโตโยต้าเดิมแท้หมดเลยกระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคัน เปิดฝาท้ายนะครับเปิดที่รีโมทได้เลยนี่ด้านหลังนี่สวยงามมากนะครับไม่ต้องใช้มือเปิดด้วยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะด้านหลังเนี่ยกว้างมากนะบุผ้าสักหลาดมาอย่างดีนะครับผมด้านหลังเนี่ย ออปชั่นออฟไลน์ต่างๆของเขาเนี่ยคมสวยเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องผ้าสักหลาดนะครับเรื่องยางอะไหล่นะครับผม ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเนี่ยมีให้ครบพร้อมแล้วนะครับผมนี่ ดูสีทานมะพร้าวนะครับผมสีเดิมสีไข่ไก่นะครับจากโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากนะพี่นะ ครับ โคตรสวยแล้วยางรองทุกอย่างนิ่มหมดเลยนะครับ น็อตนะครับฝาท้ายไม่เคยขยับขันไขเลยพี่ดูนะ เนี่ยน็อตยึดฝาท้ายนะครับซีลยางด้านข้างนะครับไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะเท่านั้นนะครับ มีปั๊มมาไทยโคยโตะสวยงามนะครับ ดูได้หมดเลยนะครับ ซีลทุกอย่างนะครับผมน็อตเดิมแท้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับ เนี่ยน็อตยึดฝาโปรงนะครับสีดำไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับผมไม่เคยชนท้ายมาแน่นอนนะครับพี่ๆมั่นใจได้เลยนะครับออกรถกับผมไปนะครับว่าจะได้รถที่ดีแน่นอนนะครับด้านล่างเนี่ยสวยงามนะครับด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ให้ถึง4จุดแล้วนะครับผมเซ็นเซอร์การแจ้งเตือนนะครับ ระบบไฟเนี่ยไม่แตกไม่ร้าวเลยพี่ๆดูนะไฟด้านหลังเขาไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไม่มีรอยสะเก็ดน้ำเข้าไปในโคมไฟแน่นอน สีเดิมแท้สวยแบบนี้ทั้งคันนะครับไม่มีการโป๊มานะครับสีเดิมนะครับสีเดิมจากโตโยต้าเลยนะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยสีดำออกมุกนะสวยมากนะครับล้อเนี่ยยางเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วเรียบร้อยเป็นยางดันลอปแม็ก ทุกอย่างอะไรคมสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปดูภายในสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เอามานะครับ ให้ดูกันแบบละเอียดเลยนะครับเนี่ยม่านทุกอย่างนะครับ ปกติหมดเลยนะครับม่านยึดขอเกี่ยวทุกอย่างเนี่ยปกติหมดมีม่านบังแดดให้ด้านหลังนะครับแต่เป็นระบบแมนนวลเนาะนะครับสไลด์มาได้มีไฟส่องสว่างลำโพงติดให้พร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยคมสวยเลยพี่ๆดูนะตามมือผมไปเลยนะครับ สวยมากนะครับคิ้วสันเหลี่ยมตัว body รถของเขาเนี่ยสวยคมสวยเลยติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับเบาะนะครับมีแอร์แบ็กมาให้รอบคันแล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงเลย นะครับความปลอดภัยเนี่ยให้ครบคุ้มๆแบบนี้นะครับตะเข็บเป็นอาร์เนี่ยเดิมเบาะรับรองคาร์ซีทด้วยด้านหลังนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับด้านหลังนะโอ้โหเรียกได้ว่าล้ำอนาคตมากนะครับ ใครที่อยากได้รถสไตล์ผู้บริหารนะครับผมบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์นะครับผมรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0648436587 นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับผมเบอร์เดียวใช้ โทรหาผมได้เลยฟิล์มเพชรยนต์นะครับไม่ต้องตอบไม่ต้องผ่าน call center ไม่ต้องผ่านแอดมินใดๆนะครับเบอร์นี้ยิงตรงหาผมได้เลยนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีเป็นนะครับเปิดปรับกระจกไฟฟ้าออโต้หมดเลยทั้ง4บานนะครับล็อกรถล็อกกระจกนะครับแล้วก็ Memory Seat นะครับหน่วยความจำนะครับการนั่งของเรานะครับผมมีให้เซตให้1 2นี่แบบนี้เลย2ระดับนี่ครับ อัจฉริยะมากนี่ครับรถคันนี้บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ เนี่ยแคมรี่นะครับผมตัว body รถตัวน็อตเสาบีไม่เคยขันไม่เคยขยับเลยนะครับลมยางเช็คมาแล้วนะครับจาก B-Quik นะติ๊กเกอร์เนี้ยเดิมโรงงานนะครับ กลอนประตูทุกอย่างในพี่ๆดูได้เลยนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับ 100% คันนี้ไว้ใจได้ แอร์แบ็กเนี่ยให้มาแล้วรอบคันนี่ครับผมเบาะจะเป็นเบาะสไตล์ทรงสปอร์ตนะครับผมเบาะหนังตึงๆนะครับไม่มีขาดไม่มีร้าวเลยขออนุญาตเข้าไปในตัวรถสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะนี่ มีไฟนะครับเปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ระบบนะครับการล้อลื่นล้อถลายนะ traction control เปิดฝาท้ายนะครับเปิดฝาถังน้ำมัน ปุ่มกุญแจแบบ Smart Entry Keyless เนาะแล้วก็ปุ่ม Push Start เนี่ยอยู่ด้านขวามือนะครับ แบบนี้เลยนะ สวยงามมากนะ ขออนุญาตเข้ามาพอดีฝนตกแล้วนะครับ ผมกุญแจเป็นแบบหรูหราไฮบริดแบบนี้แล้ว นี่มีโลโก้ Camry อยู่ตรงนี้นะครับ กุญแจเนี่ยอยู่ข้างตัวรถก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับ นี่อันนี้ผมสตาร์ทแล้วนะครับพี่นะ อันนี้ผมสตาร์ทรถแล้วนะครับรถเนี่ยพร้อมไปแล้วนะครับ เสียงเงียบมากนะครับนี่คือข้อดีของ รถไฮบริดเลยนะครับ เสียงเงียบมากนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผม ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังมาสวยแบบนี้นะครับ มี ลายนะครับ ผมที่เรียกว่าลายกราฟิก แต่ก่อนอ่ะ Camry จะเป็นลายไม้เนาะเดี๋ยวพอมาเป็นปี All New Camry แล้วนะครับ ผมจะเป็น สีออกนะครับ ขาวๆนะแบบนี้ตกแต่งมาลวดลายได้สวยมากนะครับ ดูแบบทันสมัยร่วมสมัยมากขึ้นนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction นะครับผม 3 ก้าน มี Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control การแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับผม ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับผมเบรกเองนะครับผมเมื่อ รถจะชนนะนี่เบรกเองได้ด้วยนะครับคันนี้นะสั่งการด้วยเสียงล็อกรถอะไรต่างๆ ควบคุมหน้าจอ MID ด้านหน้านะ ก็อยู่ที่พวงมาลัยเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะมี paddle shift มาให้นะครับผมใครที่ไม่ชอบขับออโต้ขับอยากขับเกียร์ธรรมดานะครับ เปลี่ยนเกียร์เองก็มี paddle shift ให้เรียบร้อย กระจกปัดน้ำฝนออโต้นะนี่คันนี้นะครับ หน้าจอ MID เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมนี่ชัดเจนสว่างจ้านะครับผม เปิดปรับปิดได้หมดเลยโหมดการทำงานนะครับ ม่านด้านหลังนะครับ ผมเปิดปรับปิดเองได้หมดนะครับ นี่ ปรับม่านด้านหลังนะครับ ตั้งค่ารถตัวอุณหภูมิต่างๆนะครับ ผมดูได้หมดเลย เลขไมล์เขาวิ่งไปแค่ 152,264 กิโลเมตรนะครับ อุณหภูมิเอาไซต์บอกเวลานอกนะครับ บอกมีหมดมาตรวัดเรืองแสงทุกอย่างปกติ น้ำมันเนี่ยเกือบจะเต็มถังแล้วนะครับ ผมคันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนพี่ๆนะ สวยงามมากนะครับ ใครเนี่ยโหที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของ กิจการหรือว่าเจ้าของอะไรต่างๆนะครับ ผมมาออกรถคันนี้ได้เลย หรือใครที่เป็นเจ้าของสวนนะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ขับไปเนี่ย มีแต่คนยืนมุงแน่นอนนะครับผมแอร์แบ็กเนี่ยมีให้รอบคันแล้ว แล้วที่สำคัญเลยตัวท็อปสุดเนี่ยจะได้เครื่องเสียงของ JBL นะครับผมเดิมแท้จากโรงงานจะเป็นเครื่องเสียงของ JBL นะครับผมนี่เลยนะครับผมโอ้โห Full JBL ด้วยนะครับลำโพงต่างๆ ทุกอย่างเป็น JBL หมดนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับผมนี่ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ รับรองระบบนะครับ เชื่อมต่อ Navigator ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto เนี่ยได้หมดเลยนะครับ Audio เนี่ยได้หมด Bluetooth AUX Disc นะครับ เครื่องเล่นเสียง CD นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดนะครับ โหมดการขับขี่ทุกอย่างต่างๆ ดูได้ในหน้าจอนี้ได้เลย แอร์เป็น Dual Channel นะครับ แยกปรับซ้ายขวาได้อัตโนมัตินะครับผมโอ้ย ล้ำสมัยสุดๆนะครับ แล้วเบาะเนี่ยเย็นมากนะเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าล้ำมากนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเขาให้มาครบครันหมดแล้วสำหรับ All New Camry นะคันนี้นะครับคอนโซลทุกอย่างเนี่ยดีไซน์มาได้อย่างลงตัวมากนี่มีไฟส่องสว่างด้านล่างให้ด้วยนะครับ ผมเป็น LED นะครับ เล่มทุกอย่างคู่มือทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับ ด้านในเนาะนะเล่มทุกอย่างอยู่ครบกระจกตัดแสงแบบออโต้นะครับผม มีม่านสลูปปรับม่านสลูปเนี่ยได้เลยนี่นะครับผมนี่ ซันรูฟเนี่ยปรับได้เลยนะครับ สวยงามมากนะ นี่สวยมากนะครับ โอ้โหใครที่อยากได้รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะครับผม แนะนำเลย All New Camry คันนี้เท่านั้นนะครับผมไฟทุกอย่างด้านในเนี่ยเป็น LED หมดแล้วนะครับ สว่างจ้าแน่นอนนะครับผม ม่านบังแดดนะครับ มีไฟให้นะครับ กระจกนะครับ มีไฟให้ส่องสว่างนี่พลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ ทุกอย่างมีไฟให้หมดเลย ไฟเป็น Full LED ด้านในเนาะนะครับ ซันรูฟเนี่ยปิดได้นะ ถ้าไม่เปิดก็ปิดได้นะ ใครจะเปิดไว้ก็แล้วแต่เลย แล้วแต่สะดวกนะครับ ด้านในเนี่ยหรูหรามากนะครับ โอ้โห ใครที่มีครอบครัวแล้วก็อยากได้รถหรูๆนะ คันนี้ก็ตอบโจทย์พี่เล่นกันนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 15,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผมเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ All New Camry คันนี้ 2.5 Hybrid Premium นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผมเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองก็สามารถเดินทางมาได้เลยนะครับ ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ หรือว่าใครมาไม่ถูกก็ติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับ คอนโซลตรงกลางเนี่ย มี wireless charge ให้ด้วยนะ มี wireless charge ให้ด้วยนะ นี่วางโทรศัพท์ไว้นะครับ แล้วก็ชาร์จไฟได้เลยนะครับ ช่องชาร์จนะครับ outlet charge เชื่อมต่อ USB AUX นะครับ มีให้หมดเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ wireless charge แล้วมีเก๊เก็บของด้วยปิดเปิดได้นะ นี่ช่อง wireless charge ตรงเนี้ย โอ้โห ล้ำสมัยมากโหเกียร์เป็นแบบหุ้มหนังนะครับ สุดยอดเลยนะครับ มีโหมด Eco Mode Normal Mode โหมด Sport นะครับ ให้เลือกการขับขี่ถึง 3 โหมดเลยนะครับ แล้วแต่พี่ๆจะเลือกเลยนะครับ โหมด EV นะครับผมเบรกเป็นเบรกไฟฟ้าหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ มีที่วางแก้วให้ตรงกลางนะครับ ปรับแอร์ด้านหลังเนี่ยปรับได้แล้วนี่ ปรับแอร์ด้านหลังปรับได้แล้วนี่ นะครับ ตรงคอนโซลกลางด้านหน้าเนาะ ที่วางแขนนะหุ้มหนังมาอย่างดีใหญ่มากเลยนะครับ ผมชอบมากนะครับ เก็บเอกสารเนี่ยโอ้โหใหญ่เลยนะ เบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะ ข้างหลังเบาะปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ด้านหลังนะ เบาะปรับปั๊บ8ทิศทางนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ต้องใช้มือโยกกันแล้วนี่ครับผมเป็นไฟฟ้าหมดแล้วระบบไฮบริดหมดแล้วนะครับผมคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 2,487 ซีซีนะครับ คันนี้211 แรงม้านะครับผมคันนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ อัตราการเร่งดี อัตราการตอบสนองดีนะครับผมแนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดู ด้านหน้าห้องเครื่องละกันนะครับ ผมว่าเป็นยังไงบ้างห้องเครื่องใหม่ไหมนะครับ ผมเดี๋ยวตัดภาพไปนะครับ ผมหน้าห้องเครื่องของคันนี้นะครับ All New Camry นะ ห้องเครื่องเนี่ยเงียบมากนะครับ เพราะเป็นรถไฟฟ้าผสมน้ำมันนะครับ เนี่ยแบตเตอรี่นะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือเลยนะครับ ผมคันนี้นะ บอกได้เลยว่าเหลืออีก1 ปีเต็มนะครับแบตเตอรี่นะเรื่องของแบตเตอรี่นะ warranty ศูนย์มีให้เหลือใช้นะครับ ซ่อมศูนย์ได้เลยนะครับ ถ้าแบตเตอรี่นะครับ เสียหายนะครับ เหลือ1 ปีเต็มประกันศูนย์แน่นอนมีให้นะครับ ผมโช้คนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยไม่รั่วซึมเลยนะครับ เป็นแบบโช้คอัพแล้วเปิดมือเดียวได้เลยนะครับ เครื่องยนต์เงียบๆแบบนี้นะครับ เดิมแท้แบบนี้ไม่เคยชนมาแน่นอนนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมนะครับ คานนะครับ สวยใสหมดเลยพัดลมอะไรต่างๆนะครับ ของเหลวถ่ายให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมแท้อยู่ครบไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะเท่านั้นนะครับ คานปีกนกนะครับ พี่ๆดูนะ ห้องเครื่องเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มเลยนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะครับ ผมไว้ใจได้เลยกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ เบ้าโช้คนะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับขันไขเลย พี่ๆดูได้นะ โอ้โหเสียงเงียบมากนะครับ ผมเป็นรถไฮบริดนะที่เสียงเงียบมากนะครับ ขับเข้าซอยเนี่ยไม่รู้เลยว่ารถมานะครับ ผมบอกได้เลยว่าเสียงเงียบจริงๆนะครับเบ้าโช้คสองข้างเนี่ยไม่เคยขยับขันไขเลยเบ้าโช้คซุ้มโช้คนะครับ ผมตะเข็บเม็ดอาร์คซีลทุกอย่างเดิมแท้หมดนะครับ ฝาโปร่งเนี่ยเดิมแท้น็อตไม่เคยขยับขันไขแน่นอนนะครับ ผมแผ่นกระจันกันความร้อนนะครับ ตึงๆแบบนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับ ของ Camry นะรูระบายอากาศฝาโปร่งเนี่ยกลมสวยทุกเม็ดเลยมีสติ๊กเกอร์ให้หมดเดิมแท้ครบมีให้เห็นนะครับ ฝาโปร่งไม่เคยทำสีมาแน่นอนนะครับ ซีลยางทุกอย่างเล็บจิกไปเนี่ยต้องเป็นรอยเล็บเลยนะพี่ๆดูได้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ใครชอบรถสไตล์ผู้บริหารนะ มาจับมาจองกับผมได้เลยนะครับ ผมนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่านะครับ ราคาที่จ่ายไปเนี่ยคุ้มแน่นอนสำหรับไฮบริดคันนี้นะครับผม ใครชอบใครสนใจเนี่ยก็โทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่าง 0648436587 นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผมหรือว่าใครเนี่ยที่ชอบสีไหนรุ่นไหนเนี่ยเป็นพิเศษนะทักแชทเข้ามาได้เลยทัก inbox เข้ามาได้เลย เบอร์ผม add ไลน์ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดรถให้พี่ๆดูนะครับผม เรื่อง อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถออกรถได้เหมือนกันนะ มีบริการรถสไลด์ส่งให้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ คลิปหน้าเนี่ยคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากดูรถรุ่นไหนอีกนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผิดพลาดประการใดตรงไหนหรือว่าไม่ครบถ้วนตรงไหนเนี่ยขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกับ TOYOTA Camry Hybrid 2.5 Premium คันนี้นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสวัสดีครับ